ขุนแผนหรือพลายแก้วนั้นเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี และรับราชการเป็นทหารในสมเด็จพระพันวษาแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเมื่ออายุ 15 ปีได้บวชเรียนเป็นเณรและได้ร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆมากมาย เช่น คาถามหาละลวย วิชาคงกระพันชาตรี วิชาสะเดาะกลอน การเสกกุมารทอง การควบคุมผีพรายและโหงพราย จนมีความเก่งกล้าสามารถเป็นเลิศ เลื่องชื่อทั่วทั้งเมืองสุพรรณ และจวบจนถึงปัจจุบัน รับรองว่าไม่มีใครเลยที่จะไม่รู้จักชื่อของขุนแผนอย่างแน่นอน และวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับขุนแผนนั่นก็คือขุนแผนนางล้อมครับ ขุนแผนนางล้อมรุ่นนี้สร้างจากวัตถุอาถรรพ์ที่หายาก หญิงชายใดที่พกติดตัวไปก็จะทำให้มีแต่คนรักใคร่ชอบพอและสมหวังทุกประการ ขุนแผนรุ่นนี้เน้นใช้ในทางเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม มหาละลวย ลุ่มหลงงงงวย ทำให้คนรักคนหลง หญิงชายใดที่ท่านนั้นหมายปองก็จะมารักชอบดังที่ท่านนั้นปรารถนาไปไหนก็จะมีแต่คนเข้ามาทักทายและอยากที่จะพูดคุยด้วย นับว่าเป็นขุนแผนที่มีคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ที่รุนแรงเป็นอย่างมาก หากบูชาดีจะมีโชคมีลาภอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว ซึ่งขุนแผนนั้นจะใช้จิตวิญญาณของตนติดตามไปช่วยเหลือผู้ที่บูชา โดยเฉพาะเรื่องความรักให้สะดวกและราบรื่นได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งการสร้างขุนแผนนางล้อมนั้นจะสร้างจากวัตถุอาถรรพ์และมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตัวขุนแผนจะถูกหล่อด้วยโลหะทองเหลืองผสมกับวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ และปลุกเสกโดยครูบาเดช ครูเกจิชื่อดังของจังหวัดลำปาง ซึ่งจะเน้นวิธีการสร้างแบบโบราณตามสูตรตามตำรา โดยได้นำเอามวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนำมาเป็นมวลสารและอุดไว้ใต้ฐาน จากนั้นจึงนำมาบดผสมรวมเข้าด้วยกัน และเป็นมวลสารหลักในการจัดสร้างครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดฟังแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งเช่าบูชาขุนแผนนางล้อม เพื่อเพิ่มเสน่ห์และโชคลาภให้แก่ตัวท่านเอง ง่ายมากครับ แค่คลิกไปยังลิงก์ใต้คลิป หรือติดตาม เฟซบุ๊ก LINE และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลย และใหม่ล่าสุดครับผมช่องของเรานั้นมีบาร์โค้ดที่ท่านสแกนแล้วจะนำท่านไปสู่เว็บไซต์ของร้าน ซึ่งง่ายและสะดวกที่สุดนะครับผม แล้วก็อย่าลืมก่อนจะจากกันไปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปและพลาดสินค้าดีๆของเรา วันนี้หมดเวลาแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ